รายการ Sport Zabb ทางช่อง True Sport 2 ขอร่วมเป็นกำลังใจให้เหล่าทัพนักกีฬาไทยในการสู้ศึกโอลิมปิกเกม 2016 ณ เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลค่ะ
โอ้
เฮ้ย
ตาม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 เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ที่แดนเนรมิตเก่าแฮ่ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมดีกว่า สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Zabb ทูทูทู คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามโกคาร์ทมอเตอร์สปอร์ตแลนด์ครับหรือว่าแดนเนรมิตเก่านั่นเองบอกได้เลยครับว่าสถานที่แห่งนี้ครับเคยเป็นสถานที่สำหรับน้องๆหนูๆครับมาสนุกสนานร่าเริงบันเทิงระเริงใจ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสียงธรรมชาติแบบนี้จะมีที่ไหนล่ะครับผมคุณผู้ชม กีฬาชนิดนี้ต้องบอกว่าต้องใช้ความเร็วสูงว้าวว้าวว้าวแต่แขกรับเชิญที่เราจะสัมภาษณ์ในวันนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับโกคาร์ทแต่พื้นฐานเนี่ยมาจากโกคาร์ทครับแขกรับเชิญคนนี้ครับเป็นนักแสดงหนุ่มที่มากด้วยความสามารถเขาชื่อว่าเติ้ลเติ้ลอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปหาเขาดีกว่า รออยู่แล้วไปหาเติ้ลกันครับผมไปดูกันครับ เย้ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมในสัปดาห์นี้นะฮะเราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งนักแสดงครับ และต้องบอกครับหนึ่งนักแสดงสุภาพสตรีนะครับก็คือพี่อ๋อมสกาวใจของเราไม่อยู่ <laughs> ไปธุระนะฮะเสียดายเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เลยมีหนุ่มหน้ามนเติ้ลธนพลใช่ไหมวะ <laughs> เติ้ลธนพลครับอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้นะครับผลงานเยอะมากถามก่อนครับเติ้ลครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้ที่ถ่ายทำจบไปก็เป็นกฐินริมรั้วนะครับทางช่อง8แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนางฟ้าไร้ปีก
ครับ
ครับผมที่น้องคู่กับน้องแพน
อันนี้คือผลงานการแสดง
ใช่ครับ
เป็นคนออกกำลังกายไหมครับเนี่ย
ออกบ้างฮะ
ออกบ้าง
ช่วงเวลาที่เราว่างเราก็จะออกกำลังกายช่วงไหนที่เราถ่ายทำหนักๆเราก็ใช้คุมอาหารเอา
ว่างนี่คือ1 2 3 4 5 7 วัน ว่างหมด
ว่า
<laughs> แล้วก็สำหรับกิจกรรมยะ เวลาว่างอ่ะ
ก็จะมีแข่งรถแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยฮะ
แข่งรถ อืม
ก็จะมีซ้อมรถบ้างซ้อมโกคาร์ทบ้างหรือไม่งั้นก็ไปเที่ยว
อืม
อะไรแบบนั้น activity ถ่ายรูป
แล้วก็งานที่เมื่อสักครู่ที่บอกว่าแข่งรถโกคาร์ท
ใช่ไม่ใช่โกคาร์ทผมเป็นนักแข่งของ
โกคาร์ท
Toyota
อ๋ออันนี้คือเกี่ยวกับรถใช่ไหมฮะ
One Make Race Class C ใช่เกี่ยวกับรถ
แล้ววันนี้เรามาสนามโกคาร์ทเห็นบอกว่าที่นี่หรือว่าสนามโกคาร์ทเนี่ยเราก็เล่นเป็นประจำเหมือนกัน
ครับ คือรถขับหน้าหรือว่ารถที่ Class C รถ Vios เนี่ยมันจะ
อืม
feel เดียวกับรถโกคาร์ท
ครับ
feel ในการเข้าโค้งการซ้อมเนี่ยเราถ้าเราไม่มีโอกาสที่ไปซ้อมในสนามจริงๆเนี่ยเราก็จะใช้โกคาร์ทเนี่ยเป็นการซ้อม
จับพลัดจับผลูมาได้ยังไงฮะเรื่องของการขับรถเพราะอะไรฮะ
มัน เป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กก็คือเหมือนกับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเวลาที่เราหยุดอยู่บ้านกันพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวเนี่ยเราก็จะดูรถแข่ง
อืม
มีเวลาเสาร์อาทิตย์เรื่องอะไรเงี้ยจะดูรถแข่งไมเคิลดูฮานอะไรนิวลอสซี่อะไรแบบนี้
ครับ อืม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 
มันก็เกิดความฝังใจว่าเอ๊ะสักครั้งหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแข่งถ้ามีโอกาสเราอยากจะมีนักแข่งชีวิตจับพลัดจับผลูไปเป็นนักแสดง
อ่า
ก็มีคนชวนเข้ามานะ
อ่า
มีคนชวนเข้ามาเยอะเลยว่าไปชวนแข่งรถไหมตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ยันรถยนต์อ่ะตั้งแต่อายุ
อือฮะ
20 จนถึง30เนี่ยมีคนชวนเข้ามาตลอดแต่ไม่มีเวลา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่มีเวลาไปแข่งไม่มีเวลาไปซ้อมสำคัญที่สุดคือซ้อมไม่มีแม้แต่มาแข่งจริงๆคราวเนี้ยเราได้จับรถที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยแค่2ครั้งครั้งละประมาณ2ชั่วโมง
อ่า อืม
แล้วก็ลงแข่งเลย
อืม
ลงแข่งได้เรียนรู้ได้อบรมแล้วก็ลงแข่งเลย ก็ใช้ชีวิตครั้งแรกก็สนามช้างบุรีรัมย์
ครับ
อินเตอร์เลย
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นแบบเหมือนกับ เรามาทำอะไร
อืมไม่กลัวเหรอ
เรามาทำอะไร กลัวดิ
แบบเราเป็นนักแสดงอ่ะแล้วตายขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตายขึ้นมาผมก็มาหาคุณเป็นคนแรกแหละ
<laughs>
ถามว่ากลัวไหมแรกแรกกลัวแรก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 กลัวมากเพราะเราไม่เคยขับรถขับหน้า
เออ เออ
ขับเคลื่อนล้อหน้าเราไม่เคย
ใช่ไง
แล้วเราอยู่ในรถที่แบบว่าสมรรถนะสูงๆ
ครับ
พอมาเจอรถที่แบบรถน้ำหนักรถไม่มีอะไรเลยมีแต่ roll bar โครงเหล็ก
เออใช่ไง
แรกแรก แรกแรกหมุนเป็นเด็กบ้าเลยเพราะขับไม่เป็น
เออ
ไปไปมาเอา ขับไปครูก็บอกว่าขับได้นะดีเลยอะขับแบบเนี้ยแต่ แข่งกัน20รอบของเติ้ลน่าจะได้ประมาณสัก8รอบเพราะเติ้ลเข้าเกียร์กระแทกมากปั้ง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 ก็เกียร์พังแป๊บเดียว
อืม อืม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  อืม
ก็ต้องเรียนรู้กันใหม่ปัญหามีทุกจุดของแบบการแข่งรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความอดทน
อืม
การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนเดิม
อืม
การจดจำลายของโค้งการเข้าเกียร์ให้
อืม
smooth ทุกอย่าง
กว่าจะเข้าที่เข้าทางใช้ระยะเวลาการฝึกนานปะ
ปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งนี่เพิ่งจะปีแรกเนี่ยผมจะอยู่ที่อันดับถ้ามี18คันผมก็จะอยู่ราวๆสัก10 14
อืม
14 15ก็ยังอยู่ท้ายท้ายอยู่แต่พอมาปีนี้ก็ขึ้นมาแล้วที่ 6ขึ้นมาแล้วที่6แต่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
อืม อืม อืม
ก็โดนสวนในโค้งเข้าไปเลยจบที่11จาก 25
คือที่บอกว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่การแข่งขันต้องใช้อารมณ์ด้วยเหรอ
บางทีมันมีการกระทบกระทั่งแล้วเราอยากจะเร่งตัวเองให้แบบว่า ให้ไปตามเขาให้ทันแต่จริง
อ่าฮะอ่าฮะ
ๆ แล้วมันก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆควบคุมอารมณ์ให้มันเป็นแบบ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ให้เป็นเส้นตรง ถ้ารีบร้อนปุ๊บ จุดเบรกสมมติจุดเบรกจุดเบรกเราเลยจุดเบรกจุดเบรกไปเงี้ยรถ under
อืม
หมุนกระแทก
แล้วอย่างนี้ปีหนึ่งละครก็มี
ครับ
ไอ้รถเนี่ยก็ต้องซ้อม
ใช่
แบ่งเวลาไหมถูกไหมฮะหรือว่าช่วงนั้นมีเวลาที่จะต้องซ้อมเยอะมากกว่า
ว่างตอนไหนซ้อมตอนนั้น
ก็ซ้อมตลอด
ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างที่บอกว่าเราใช้โกคาร์ทซ้อมเอา
อ๋อก็อาจจะเป็น
สนามกลางคืนได้
พื้นฐานได้
ใช่ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่พื้นฐานเลย มันคือ feel เดียวกันเลย
feel เดียวกันเห็นบอกว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับรถด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ก็จะมีในส่วนของรถ buggy แล้วก็ประดับยนต์ car care เกี่ยวกับรถทุกอย่าง
อืมไปได้ที่ไหนนะ
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราแล้วถามถึงเรื่องการแข่งขันครั้งแรกล่ะ
ครับ
ที่ไหนยังไง
สนามช้างปาร์คบุรีรัมย์
เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่สนามใหญ่มาก กับรถวีออสคันกระจิ้งหนึ่งเขาใช้เป็นสนามของรถพวกซุปเปอร์คาร์
อ่า เออ
รถ GT GT 300 GT 500 ก็พวก GTR Ferrari Lamborghini อะไรพวกนั้น
เออเออเออ
สนามแรกฉันมาทำอะไรที่นี่
<laughs> ตื่นเต้นมาก
Vios โหย มีคนนะฮะ ซานิ
อ่าอ่าอ่าซานิ
AF6 นะฮะ
ซานิ
ไม่เข้าเกียร์ ออกตัวไม่เข้าเกียร์ เขาไม่ตื่นเต้นนะแต่เขาลืม
อ่า อ่าอ่าแต่ลืม
ลืม
และนี่คือ
ของผมเหรอ
ตื่นเต้นไหมมีแบบ
ของผมโดนเรียก
อะไรไหม โดนเรียกว่า
เพราะว่าแรก ๆ เราก็ขับ เราก็ไม่รู้ว่ารถแข่งมันมีได้อบรมไปบ้าง
อ่าอ่า
แต่ก็ไม่รู้หลักของมารยาทอะไรมากมาย ก็ปาดบิดปิดเขาหมด โดนเรียกโดนนายสนาม
อ่า โดนเรียกคือห้ามปาดเหรอในสนาม
มันปิดลายได้ แต่ต้องปิดไม่เกินกี่ครั้ง
อ๋อเหมือนเสียมารยาทอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่งั้นมันจะเป็นการแบบ ใช่อะไรประมาณนั้น เป็นกฎกติกามารยาท
แล้วมีเหตุการณ์ครั้งแรกหรือว่า แรกๆที่เรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับสนามมีไหม
ก็ทีแรกก็ลงไปเนี่ยไปลงไป qualify เนี่ย qualify จะก็ขึ้นมาอยู่ที่ราวๆ 8จะสตาร์ทที่
อืม
8 แล้ว พอเห็นคันหน้า ภาพติดตามากเลยเหมือนกล่องรถสองคันนี่คว่ำปุ้งปุ้งหมุน
อ่าอ่าอ่าข้างหน้าเรา
ใช่หลอน
เออ
กลายเป็นว่าจากอันดับที่ 8 ก็เลยไปสตาร์ทสุดท้ายเลย กลัว
<laughs> กลัวไง
กลัว เพราะว่าไม่เคยเห็นภาพแต่ไม่เป็นไรนะ
เออเออ
นักแข่งไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่ารถเขาค่อนข้างที่จะ safety มาก
อ่าฮะอ่าฮะอันนั่นคือเหตุการณ์แรกๆ
เหตุการณ์แรกๆ
ที่เราเผชิญแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันนะนอกจากซานิแล้วเพื่อนในวงการมีใครอีกนะครับ
มีพี่กวาง AB Normal
พี่กวางแน่นอนแล้วก็
มีพี่กวาง หมดแล้วปีนี้มีแค่3คน
มี เห็นว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของโกคาร์ทเนี่ย วันนี้จะมาขับด้วยนะอย่าเอามือไปโดนพวกอันนี้นะฮะพวกล้อนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะอายฮะ
โดนล้อทั้งวันครับผม
<laughs> เอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่
ครับ
ไปฟังสาระดีๆครับในช่วงของ
นี่เราไม่มีสาระอะไรเลยเหรอ
<laughs> มีสิ
อ๋อเหรอ
ไปฟังสาระดีๆครับในช่วงนี้ครับแซบสาระครับ
แซบสาระ การแข่งขันรถแบบ 24 Hours of Le Mans คือการแข่งขันรถยนต์เพื่อทดสอบความทนทานของรถและนักแข่ง โดยต้องขับรถด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 24 ชั่วโมง นอกจากนี้จะต้องบริหารจัดการน้ำมัน ยางรถยนต์อย่างมีประสิทธิภาพ ความเร็วเฉลี่ยระหว่างการแข่งขันในปัจจุบันอยู่ที่ 225 กิโลเมตร และต้องใช้นักแข่งรถจำนวน 3 คนสลับกันขับขี่นั่นเอง
กลับมาพูดคุยกันต่อครับกับพระเอกของเรานะครับถามว่า
ครับผมขออนุญาตใส่แว่นนะฮะ
เพราะว่า
แสบตาแล้ว
<laughs> ถามว่ากว่าจะมาเป็นนักแข่งเนี่ย ต้องมีใบอนุญาตไหม
มี
ใบอนุญาตอะไร
ใบขับขี่นักแข่ง
เหรอ
ต้องมีฮะ
สอบยังไงฮะ
<coughs> ก็เหมือนเราต้องผ่านการอบรมการตรวจร่างกายทุกอย่าง
อ่าอ่า
ก็เหมือนกันการสอบใบขับขี่แหละ
เหมือนกัน
<coughs> เหมือนกัน
มีสอบปรนัยอัตนัยปฏิบัติ
ใช่ใช่ ใช่
มันแตกต่างกว่าที่เราขับบนท้องถนนไหม
แตกต่าง
แตกต่าง
ตอนนั่งคุยกันอยู่เงี้ยก็เหมือนกันเพื่อนกันธรรมดาแต่พอลงไปในสนามแล้วทุกคนก็คือนักกีฬานักแข่งก็เอาเป็นเอาตายกันหมดทุกคน
อืมอืม อืม
แรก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 แล้วเอาวะตายก็ตายวะตายก็ตายวะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่ลมนั้น
เออเออเออ เออ
มันคือความชำนาญรถกับคนเนี่ยมันต้องไปเป็นหนึ่งเดียวกัน
อืมเทคนิคในการขับต้องเรียกว่าอะไรฮะต้อง
หลายๆอย่าง
อะไรอย่างใจต้องถึง
ใจด้วย
ใจด้วย
ใจล้วนๆทีแรกไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแบบโหปรบมือกันจังเลยว่าแข่งเสร็จก็แข่ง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 ให้มันจบไปแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น
ล้วนๆพออยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยมันกดดันมากๆเลยนะ
โอ้โห ภายในเวลาแค่ 20-30 นาทีเนี่ยมันเหมือนมันคุณใช้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
คุณต้องมีสมาธิคุณต้องใช้ร่างกายทุกส่วนเพราะร่างกายคุณนี้จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาตลอด
อืม
ต้องอดทนความอดทนสมาธิสูงความอดทนอดกลั้นรถก็ไม่มีแอร์เปิดกระจกได้แค่10
อืม
เซน
อืม
คือกลิ่นอะไรเข้ามาหมดร้อนชุดกันไฟเหมือนคุณห่มผ้านวมอ่ะ
ร้อนเหรอ
ก็ทั้งตัวคุณมีแค่ร
แคู่นี้มองวิสัยทัศน์มัน
ใช่ถ้าคุณเปิดกระจกถ้าคุณเปิดหมวกกันน็อกนะคุณก็มีแค่เนี้ย
แคบมากเลยนะ เออ เออเออเออ
มีรูแค่เนี้ยทั้งตัวนอกนั้นคุณห่อไปหมด
1 ปีแล้วขับกี่สนามแล้วตอนนี้
5 6 6 6แล้วผ่านมา6สนามเนี่ย
5 สนาม 6 สนามแล้ว ก็ผ่านการซ้อมมาผ่านการแข่งมาสนามไหนยากสุด
<coughs> ใช่ สนามของเชียงใหม่อย่างสนามเชียงใหม่เนี่ยเขาใช้สนามกีฬา
อ่า
บางทีเราก็วิ่งเข้าสนามบาสบ้างสนามบอลบ้าง
เออเออเออ อ่า
สนามตะกร้อมันก็ลื่นสนาม
จริงเหรอ
ใช่ก็ถนนบ้างสนาม
เดี๋ยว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 คือแข่งขันแล้ววิ่งเข้าไปในสนามบาส
ใช่สนามตะกร้อสนามบอลสนามบาสอะไรพวกเนี้ยก็คือสนามเชียงใหม่700
จริงเหรอ
ปีไง
ก็ใช่ไงแต่คือรถถนนในการโคจรในการแข่งขันใช้เลนนั้นไปเลยเหรอ
ใช่นั่นคือความแตกต่าง
เรื่องการแข่งขันเนี่ยเขากำหนดไหมครับว่าจะต้องแข่งขันกี่รอบ
มีฮะมีกำหนด20 รอบ
20 รอบ
20 รอบสำหรับสนามเล็ก
qualify
qualify วันแรก
เออ
qualify นี่ก็จะประมาณ15 นาที
15 นาที
เอาเวลาที่ดีที่สุดภายใน15 นาทีนั้น
มีไอดอลไหมครับผมในการแข่งขันแข่งรถ
อ่ะ ก็ถ้ามีก็เป็นพี่วัว ณัฐวุฒินักแข่งของโตโยต้า
อ๋อ
ที่มีความสามารถที่ว่า จับรถอะไรก็ได้ถ้าไม่เคยขับแต่ขับได้ดีทั้งหมดเลยเป็นพรสวรรค์
เรื่องของวงการแข่งขันนะ
ครับ
ตอนนี้ตัวเองมองว่ายังไงบ้าง
มองว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
เราคงไม่ได้เอาเป็นเอาตายอะไรประมาณนั้นแต่เราก็อยากเป็นนักแข่งที่แบบว่าใสๆโปร่งๆ
อ่า
ทำทุกอย่างให้มันแบบโปร่งใสเป็นนักแข่งที่ใสสะอาดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่โกงไม่ใช่เทคนิคแบบ
อ่าอ่าฮะ
รุนแรงแต่เราใช้ฝีมือล้วนๆอะไรประมาณนั้นก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไป
อ่า อ่าฮะ อ๋อแต่ก็ในเรื่องของเอาจริงเอาจังเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมเอาอย่างนี้เติ้ล
ใช่ อ่ะ
พอดี มีเด็กมาให้ดูเด็กมาให้โชว์คนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องเปรม
ครับ ครับ ครับ
อายุ10 ขวบ
น่า
บอกได้เลยว่าขับรถเนี่ยโกคาร์ทเก่งมาก
เอาเหรอ
สนามนี้ด้วยขับรอบสนามนี้แล้วก็ทำเวลาดีมาก
ครับ ครับ
500 เมตรทำเวลาไม่ถึง
เขาดูมีคุณค่ากว่าคุณเยอะเลยเนาะ
ไปดูไหม
ไป
ไปดูครับในช่วงนี้ครับผมแซบเรียกพี่ครับ
ช่วง แซบเรียกพี่ สวัสดีค่ะในช่วงของแซบเรียกพี่วันนี้นะคะ ปิงพามาอยู่ที่สนามโกคาร์ทมอเตอร์สปอร์ตแลนด์ที่แดนเนรมิตเก่านี่เองค่ะ ปิงมาตามหาน้องคนนึงชื่อน้องเปรมอายุเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่ขอบอกเลยนะคะว่าขับรถโกคาร์ทโอ้โหคุณผู้ชมเร็วมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนทั่วไปขับสนามนี้500 เมตรนะคะทำได้30 วิแต่น้องนั้นทำได้น้อยกว่า30 วิ10 ขวบนะคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าน้องจะทำได้จริงหรือเปล่าไปเลยค่ะ น้องเปรม น้องเปรม เฮ้ยมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ยแนะนำกับผู้ชมก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิธร จำปาถิ่นครับ อายุ10 ปีครับ
เขาบอกว่าสนามเนี้ย500 เมตรอ่ะน้องทำเวลา น้อยกว่า30 วิอีกจริงมาถามจริง
จริงครับ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าคนทั่วไปทำมากกว่า30 วินะ ทำได้น้อยกว่าเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแต่พี่ไม่ค่อยเชื่อแบบดูหน้าตาดิ ไม่น่าทำได้อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมถ้าน้องเปรมทำได้เนี่ยทำเวลาแบบ30 วิเลยนะน้อยกว่าเลยนะพี่จะเรียกว่าพี่เปรมเลยโอเคปะ
โอเคครับ
โอ้โหหน้าตามั่นใจสุดๆแต่ไม่รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าก็ไม่รู้เราไปดูกันดีกว่าค่ะ โอ้ยโอ้ยยังเร็วอ่ะ โอ้โหน้องเปรมน้องเปรมรู้เปล่าน้องเปรมทำได้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับ
29.50 วินาทีโอ้โหเก่งมากตบมือตบมือกันโอ้โหตามคำสัญญาเลยนะคะคุณผู้ชมทำเวลาได้ไม่ถึง30 วิก็ต้องเรียกว่าพี่เปรมเลยค่ะ โอ้โหสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนใจน้องเห็นความสามารถขนาดนี้มีแววแบบโอ้โหไปได้ไกลแน่นอนก็อย่าลืมสนับสนุนน้องเข้ามานะคะสัปดาห์หน้าปิงจะพาไปชมกีฬาประเภทอะไรติดตามได้นะคะในช่วงแซ่บเรียกพี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เก่งมาก
ยายใคร
น้อง <laughs> ไงน้องเปรมไงเก่งมากนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าหากว่าเห็นน้องเขามีแววก็เอาน้องเขาเนี่ยไปปั้นได้
อ่าฮะ
สนับสนุนเด็กเก่งนะ
ใช่ถ้าอีกสัก2-3 ปีก็เอาน้องเข้ามาเป็นพิธีกรรายการนี้แทน
เดี๋ยว
ความสามารถเขาสูงกว่าคุณเยอะเลยนะดู
อย่าแย่งงานดีกว่าชีวิตเนี่ยเปรียบเสมือนไฟนะ
เอาเหรอ ร้อน
ช็อตทุกเดือนเลย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่องของอุปกรณ์
อ่าฮะ
เริ่มต้นจากการแต่งกายก่อนอันนี้คือชุดในเรื่องของการที่จะต้องป้องกันใช่ไหม
ครับ ชุด ใช่อันนี้เป็นชุดกันไฟหรือเปล่า
ใช่ไหม
น่าไม่น่านะน่าจะเป็นชุดกันความร้อนเฉยๆ
อันนี้กันความร้อนแล้วก็กันกระแทกไม่
ในความร้อน ในระดับต้น
ในระดับต้นบุกกันน็อกอ่ะ
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกนี่สำคัญที่สุดเลยฮะ
เป็นแบบนี้ไหม
หมวกกันน็อกนี่จะต้องเป็นหมวกกันน็อกของรถแข่ง
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากรถมอเตอร์ไซค์ก็คือมอเตอร์ไซค์ก็จะมีลูกลมตรงนี้
อ่าฮะ
มีกาบแต่รถยนต์จะไม่มี แล้วก็จะต้องมีการเจาะข้างเพื่อใส่ฮาน
ครับ
การคอหัก จริงๆใช่จริงๆแล้วเราอยู่ในสนามแข่งเราจะหันได้แค่นิดเดียว
อ๋อคือรัดไว้อย่างนี้เลย นิดเนี้ย
นิดเดียวเราใช้หางตาเอา
แต่ถ้าแบบเนี้ยโกคาร์ททั่วไป
ธรรมดาป้องกัน ครับ
ใส่ได้หมดใช่ไหมฮะอันนี้กันกระแทก
การกระแทก
ใช้ได้เลยหมวกกันน็อก
ก็
<laughs> โอ้นี่หัวคน
เอา เหรอ
แล้วมาด้านของรถดีกว่าอันนี้รถอันนี้กี่ซีซีครับ
ครับ 270 ซีซีฮะ
ซับ
ครับผม
ยังไงฮะขับเคลื่อนเหมือนกันไหมฮะ
ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับใช้ระบบ โซ่ในการขับเคลื่อน
เติมน้ำมันทั่วไปใช่ไหมฮะ
เติมน้ำมันทั่วไปน่าจะเป็น
แล้วก็วิธีการขับล่ะอันนี้
เหมือนกับรถออโต้ธรรมดาทั่วไปมีเบรก
ครับ
แต่เราจะไม่ใช้ขาเดียวเราจะใช้สองขาใช่
สองขา ในการเหยียบ
มันฝึกใช่มันจะยากตรงนี้
เบรกซ้าย
เบรกซ้าย
คันเร่งขวา
ขวาเหมือนกันทั่วโลก
เหมือนกันทั่วโลกแล้วถ้านั่งล่ะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูแล้วกัน นี
ไม่เอานะพวงมาลัยหายไม่เอานะไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่น
่ <laughs> โอ้ยก็ดักหมดเลย โอ้ตาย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  โอ้ยกล้องอยู่ไหน
โอ้โอ้
อ่ะถ้านั่ง นั่งอย่างนี้ไหม
ใช่ฮะจะนอนก็ได้นะฮะ
<laughs> นอนขับไม่ได้
อ่ะฮะ
ถ้านั่งก็ประมาณนี้นั่งให้สบายใช่ไหมแล้วก็ซ้ายเนี่ย
ครับ
ซ้ายคือเราเบรก
เบรก
นี่คือคันเร่ง
ครับ
โค้งซ้ายเนี่ยแล้วก็หักโค้งซ้ายเหมือนรถธรรมดาทั่วไป
ใช่เหมือนธรรมดา
โค้งขวาแล้วก็หักทั่วไปแล้วการเข้าโค้งอ่ะเคยเล่นอยู่เหมือนกันไม่กล้าที่จะเลี้ยวไม่กล้าที่จะอะไรมันต้องไงมันต้องผ่อนคันเร่งไหมหรือยังไง
ถ้าเป็นนักแข่งที่โปโปเขาไม่ผ่อน
ไม่ผ่อนเพราะว่าเขาจ่ายเต็ม
ใช่เขาจ่ายเต็มเขาดาวสูงถุย
<laughs> เขาไม่ผ่อน
ไม่ผ่อน
ก็คือซัดเลยใช่ไหม
ชัดเลยเขาสไลด์เข้าโค้ง
ต้องใจถึงเหรอแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้อ่ะผมขับปุ๊บแล้วผมหลุดโค้งทำไง
ตายดิ
<laughs> เดี๋ยว
ก็ตายเลยตายไปเลยก็ได้ไม่มีผล
นี่มอนเอง
เอามัน
มอนเองคือเราก็ต้องเข้าจังหวะใช่ไหมเข้าโค้งถูก
มันก็เหมือนกับการขับรถแข่งก็เหมือนกับทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน
เออ
เราเล่นกีฬาอะไรอย่างตีแบดเราก็ต้องมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนมันเป็น
เออ
อวัยวะของเราอีกส่วนหนึ่ง
เออ
เรารู้ว่ารถทำได้แค่ไหนใจเราทำได้แค่ไหน
แต่พยายามอย่ากดเบรกถ้ากดเบรกเนี่ยก็ขับรถที่บ้านก็ได้
เบรกได้เบรกได้ทำยังไงก็ได้ให้รถออกจากโค้งให้เร็วที่สุด
วันนี้โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
แบบโค้งแบบไม่ต้องเบรกเลยนี่จะขับด้วย
ได้
ระหว่างทางเดี๋ยวฝึกขับไปด้วย
ได้ปะ
มาเดี๋ยวเราไปขับในสนามกันครับคุณผู้ชมครับไปลุยกัน
ครับ
เดี๋ยวเคลียร์กันก่อนเติ้ล
ทำไม
ชนทำไมเติ้ลชนเราทำไมเติ้ล
ขับช้า
<laughs> โถเติ้ลที่ขับช้าเนี่ย
อายเด็กอายเด็กไหมลงไปแข่งกับเด็กไหม
โอ้โห
น้องเขาวิ่งอยู่ 3 2
คือจริงๆเนี่ย เวลาจะโค้งเนี่ยเราต้องชิดขอบใช่ไหม
ใช่ ทำให้โค้งเป็นโค้งเดียวเห็นเปล่าเขาเลี้ยวเขาเข้าสไลด์ออกเขาเป็นโค้งเดียวเลย
คือเราจะเลี้ยวขวาเนี่ยเราต้องชิดซ้ายเพื่อจะตีโค้งเข้ามา
ใช่เขาเรียกเปิดลาย
เปิดลายออกมาแต่นี่โง่ไงไม่ชิดจะโค้งขวาชิดขวาเฉยเลยยากนะ
ยากไหมยากเลย
ใช่
ยากมันคือเกมกีฬา
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยได้ออกกำลังกายด้วยดูดิเหงื่อแตกเหงื่อแตกนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะ
ใช่
ร้อน <laughs> แล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันล่ะอยากจะให้เติ้ลฝากหน่อย
เหรอ ฮะ ก็มี 13 14 สิงหานี้นะฮะที่โคราชแล้ว
ดูการแข่งขัน 13 14 สิงหา
ก็ยังมีอีก3สนามสนามช้างปาร์คบุรีรัมย์แล้วก็เชียงใหม่แล้วก็บางแสนครับ
ไปกันได้
ครับไปกันได้ครับ
ในการแข่งขันนี้เติ้ลมีความหวังไหมฮะว่าจะเก็บคะแนนหรือว่า <laughs> ยังล้างอยู่ที่13อยู่
11
อ๋อ11อยู่
เต็มที่ครับเต็มที่อย่างที่บอกเราค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ
เหรอ
เพราะมันคือเกมกีฬา
อยากให้ฝากอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
สำหรับเรื่องของการแข่งขัน
ครับ
รถเนี่ยสำหรับคนที่เขาดูอยู่แล้วเขาอยากจะมาเป็นนักแข่งแบบเรา
ก็มีนะมีทางโตโยต้าเขาก็เปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาเข้าไปเรียนแล้วฝึกอบรมก็เป็น Toyota Racing School ก็คือใครที่ทำเวลาได้ดีก็จะได้เป็นนักแข่งของโตโยต้าด้วยทุกอย่างเขาจะออก support ให้หมด
จริงเหรอแล้วอย่างผมไม่ไปได้เหรอ
ใช่ เป็นได้ฮะ
จาก basic เมื่อกี้นี้เป็นไง
ม่อนอยู่เฉยๆเหอะ
<laughs> ถ้าจะไปได้ก็ไปลงชื่อสมัคร
ลองดูฮะดูทักษะไปดูทักษะของตัวเองก่อนไปดูความสามารถดูใจดูขีดจำกัดของตัวเองว่าเราไปได้ถึงไหนขนาดไหน
เขามีสอนไหม
ก็จะมีตามไปนั่งอบรมก่อนทักษะของการแข่งขันกติกามารยาทในการแข่งขันแล้วก็ลองกับรถแข่งจริง ลองขับในรถแข่งจริงก็จะมีครูฝึกนั่งคอยประกบเป็น ทีม Toyota Thailand ก็คือเป็นครูฝึกเลยเป็นนักแข่ง
ในสังคมไทยปัจจุบันเห็นไหมรถแบบว่าขับกันเร็วมากฝากนิดนึงสำหรับ
ครับ ขับกันเร็วแต่ไม่มีทักษะมันก็แย่นะไม่ใช่แค่ชีวิตของตัวเองที่จะเสียไปชีวิตของคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องด้วยอาจจะเสียไปด้วยฝากไว้ด้วยฮะกับการขับขี่รถแข่งบนท้องถนนเนี่ยผมว่าไม่
แย่
work ไม่ดี
ครับ
ถ้าอยากจะแข่งจริงๆลงไปสนามดีกว่าแล้วมันได้วัดกันเต็มได้แล้ว
อ่า
safety ด้วย รถก็ไม่พังเพราะว่ามีจุดป้องกันมีสนามหญ้าป้องกันรถคุณไม่เสียแน่นอนหรือว่าไม่งั้นมี ทีมผู้แนะนำอย่างผู้เชี่ยวชาญแนะนำ
โตโยต้า
การขับขี่ใช่อย่างถูกต้อง
ก็เป็นหนึ่งกีฬาครับที่แนะนำให้คุณผู้ชมรายการได้รู้จักนั่นคือกีฬาโกคาร์ทนั่นเอง
ครับผม
นะฮะแล้วก็รวมถึงฝากผลงานไปด้วยผลงานคือ
ครับ กับจิริมรั้วครับจะ on air ผ่านวันที่
ครับ
25 สิงหาคมนี้
ทางช่อง
8 ครับ
8นะครับติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสนามโกคาร์ทมอเตอร์สปอร์ตแลนด์เดนมิตเก่าวันนี้ลาไปแล้วสำหรับรายการ Sport Zabb ชูชูชูลาไปแล้วสวัสดีครับ
ชูชูชู สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเติ้ลครับ
ต้องเอาให้ได้เลยนะไอ้ชูชูชูเนี่ย
กูคิดเอง
เหรอ